คุณพี่ชื่ออะไรคะขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
พี่ตุ๋มค่ะ
พี่ตุ่มนะคะวันนี้พี่ตุ่มมาออกรถกับเราใช่ไหมคะพี่ตุ่มออกรถรุ่นไหนคะ
ค่ะใช่ค่ะ ZS ค่ะ
สนใจ ใน MG เพราะอะไรคะ
พี่ชอบ body รูปทรงก่อนที่พี่ชอบแล้วพอน้องเขาให้ไปลองขับมันก็แบบดีอ่ะมันก็นิ่มเนาะแล้วมันก็เครื่องอะไรมันก็ไม่ดังมันก็เงียบแล้วก็ระบบภายในใช้ได้
ค่ะ
เออก็ถูกใจ
ถูกใจนะคะแล้วก็อยากจะให้พี่ตุ่มเนี่ยฝากอะไรถึงลูกค้าที่กำลังตัดสินใจอยู่นะคะว่าจะเลือก
อืม
MG ดีไหมอยากให้ฝากนิดนึงค่ะ
ค่ะก็ลองมาที่โชว์รูมก่อนแล้วมาลองขับดูแล้วก็จะติดใจแล้วก็จะ ต้องได้กลับไปเนาะ <chuckles>
โอเคค่ะขอบคุณพี่ตุ่มมากค่ะสวัสดีค่ะนะคะชื่อคุณอะไรคะ
ค่ะดีค่ะ
ได้ครับผมชื่ออาร์ตนะครับครับชื่ออาร์ต
พี่อาร์ตนะคะสนใจอะไรในแบรนด์ MG คะ
ก็จริงๆแล้วที่มาวันนี้สนใจในเรื่องของรถไฟฟ้าเป็นหลักนะครับแล้วก็กำลังจะดูอีกคันหนึ่งที่จะเป็นรถเขาเรียกว่าเป็นรถ Plug-in Hybrid ฮะสองรุ่นครับครับ
นะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยเรียกว่ารถไฟฟ้าก็กระแสมาแรงนะคะในช่วงของราคาน้ำมันที่ปรับตัวสูงขึ้น
มากมากครับ ตอนนี้ไม่อยากเติมน้ำมันแล้วฮะ
ไม่อยากเติมน้ำมันแล้วนะคะ
<laughs> ไม่อยากเติมแล้วครับ
อยากจะเปลี่ยนมาใช้ไฟฟ้าแล้วนะคะก็ขอให้
ฮะ
MG ของเราเนี่ยได้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะดีๆของคุณลูกค้านั่นเองนะคะ
ได้ครับ ครับ
ก็ขอขอบพระคุณพี่อาร์ตนะคะที่ได้มาให้สัมภาษณ์เราในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับ